สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ สาวเพ็ญ อำเภอนางรองนะคะ จะมา แชร์ประสบการณ์เรื่องทำ Cream ให้หน้าชุ่มชื่นทั้งวันสำหรับสาววัย50เพราะว่าพวกเองนี่นะขอพูดภาษา นางรองบ้านเองนะคะ เพราะว่าพูดภาษากลางนะตกทุกทีเลยค่ะ พูดไปพูดมาตกบ้านเองอีกแหละ ขอพูดภาษา กับบ้านอีกตัวเองนะคะมันจะได้คล่องนิดหนึ่งค่ะมาอยู่เมืองนอกนานก็พูดไม่ได้เขาหรอกคุณ ขอโทษทีนะคะน้ำตานิดหนึ่ง วันนี้นะคะเราอยู่เมืองนอกใช่ไหมผิวพรรณอาบน้ำร้อน มันก็จะแห้งถูกไหมคะคุณ แห้ง ทำให้หน้าผิวไม่ชุ่มชื่นไม่อะไรเนี่ยค่ะครั้งที่แล้วก็แนะนำวิธีไปเรื่องใช้ Cream วิธีทา Cream ยังไงคะที่จะได้ ให้ความชุ่มชื่นทั้งวันถูกไหมคะ มาคราวนี้จะมี Cream ตัวใหม่อีกค่ะคุณ ว่าอะไรรู้ไหม อยู่เมืองนอกนาแห้งผิวแห้งยิ่งคนเราอายุวัย50 ปีแล้วพี่เอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ไม่ต้องพูดถึง เห็นไหมฉันนะอายุ54 ปีแต่ฉันพยายามสรรหานะทำไม่เหมือนใครดอกเพื่อนๆก็บอกว่าอุ้ยยายคนนี้เนี่ยเอาแต่เรื่องความสวยความงามอุ้ยไม่ได้ดอกค่ะ ไม่ได้ชอบมากค่ะชอบมากเรื่องผิวพรรณถ้ามันเพราะว่าถ้าเองมีผิวพรรณที่แบบมัน คล้ายๆอะไรนะ ขอโทษนะพี่น้องถ้าผิวพรรณเราชุ่มชื่นเนี่ยเวลาเราทาแป้งทาอะไรมันก็ติดอยู่ไหมคะ พอติดไปแล้วเองไปไหนเองก็น่ายิ้ม ยิ้มปากบานเลยค่ะปากบานตลอดเวลาค่ะยิ้มใครพูดอะไรมายิ้มหมดคิดบวกหมดค่ะ และวันนี้จะ พามาทำ Cream โดยง่ายๆมีอยู่ สิ่งของอยู่4อย่างค่ะคุณ4อย่างนะคะ คือหนึ่งมีอะไรคะนี่ค่ะน้ำมะพร้าวค่ะ จำไว้นะคะ น้ำมะพร้าวอะไรก็ได้ค่ะสกัดเย็น น้ำมะพร้าวสกัดเย็นอะไรก็ได้ นะคะอะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันที่สองนะคะ วาสลีนค่ะคุณวาสลีน เพราะว่าอะไรรู้ไหมสองตัวนี้ไม่ว่าน้ำมะพร้าวหรือวาสลีนมันก็ทำให้ผิวชุ่มชื่นอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าตัวนี้นะมัน ปังมากเลยค่ะปังมากค่ะ น้ำมะพร้าวนี่ก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นไม่ง่ายและไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพทั้งสองอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีกระปุกเปล่าที่เราซื้อมาแล้วเราไม่ใช่นะคะเอามาไว้ใส่ Cream เอาไว้นะคะคุณอันนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เสร็จแล้วมีอะไรไหมคะมีถ้วย เปล่าถ้วยเล็กๆนี่นะคะ คุณคะนี่อาจจะมีเอาช้อนมาไว้คุณนะคะคุณ นี่มีช้อนอยู่อันหนึ่งค่ะ ช้อนอันหนึ่งช้อนอันหนึ่งค่ะ เสร็จเราจะเริ่มวิธีทำเลยนะคะ คุณพี่น้องจะทำไงนะคะ จะบอกวิธีทำนะคะแชร์ประสบการณ์ ชอบใครชอบมันเด้อพี่น้องเด้อใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน ติมาเลยค่ะ ติมาได้หมดตลอดเวลาค่ะ ติได้เลยค่ะ เริ่มแรกก็คือ เอาพูดง่ายๆก็คือว่า ฉันน่ะไม่ค่อยใช้ไมโครเวฟดอก เพราะว่าไมโครเวฟน่ะมันยังไงดอกไม่ถูก ฉันชอบใช้น้ำร้อน ต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วก็มานี่ค่ะ เดี๋ยวต้มน้ำร้อนกันนะคะคุณ มันอาจจะไม่สวยไม่งามเด้อไม่ต้องไปแอปอะไรมันดอก ขี้คร้านแอปสมัยนี้ค่ะ นี่เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็จะหาถ้วยใหญ่มาอันหนึ่งค่ะคุณ เดี๋ยวก่อนนะ ค่ะ รอในขณะที่รอน้ำร้อนนะคะ จะบอกไว้ให้ค่ะ มีถ้วยใหญ่ แล้วเองจะได้เอาถ้วยน้อยเนี่ยเข้าไป อุ้ยมันนั่นโคตรดินมันนั่นไปคุณ อันนี้ถ้วยมันนั่นไป มันใหญ่ไป จะต้องเอาถ้วยใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวโทษนะคะ นี่ค่ะ ใช่อะไรก็ได้ค่ะ ที่มันง่ายๆค่ะ ที่ว่าถ้วยเข้าไปได้ละลายแล้วมันร้อนเร็วนะคะ บางทีก็ใช่ ถ้าเกิดแบบว่าถ้าเร็ว ถ้าอยากใช้เร็วก็น้ำร้อนในก๊อกนี่ก็ได้ น้ำร้อนในก๊อกนี่ก็ดี แต่ว่าก็บ้านนี่ไม่มีไอ้ที่อุดไว้ให้มันร้อน มันก็เลย ยังทำไม่ได้ค่ะคุณ ช่วงที่เองคอยน้ำร้อนอยู่ร้อนอยู่นะคะ คุณ พี่น้อง คนเรานี่เนาะอยู่เมืองนอกอาบแต่น้ำร้อน ผิวพรรณก็แห้ง แล้วยิ่งวัยเองอีก50กว่าปีเนี่ย มันก็ ร่วงโรยตามกาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วเราก็ทั้งต้องสรรหา Cream สรรหาอะไรบางทีก็เคยใช้มาแล้ว ยี่ห้อแพงๆยี่ห้อ ไม่ว่าถูกไม่ว่าแพงไม่ว่าของเขมรของอะไรหามาใช้หมดทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าอาเพนนี่นะฉันนี่นะมาถูกก็ไอ้ Cream นี่แหละสองตัวนี่แหละ ก็เลยหนาค่อยๆชุ่มชื่นขึ้นมาแล้วก็ใกล้นี่อีกนะคะ ที่นีเวียที่บอกคุณไปด้วยครั้งที่แล้วด้วยมันก็ดีคือกันนะคะ ก็คือเปลี่ยนสลับปั๊บเปลี่ยนกันไป ถ้าวันไหนมีเวลาก็ทำวันไหนมีเวลาก็ทำแต่อันนี้ที่ฉันทำเนี่ยก็คือฉันจะล้างหน้าเสร็จปุ๊บ พอฉันล้างหน้าเสร็จฉันจะใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงพวก อะไรเซรั่มแล้วก็มาถึงไอ้ตัว นีเวียก็ Cream กันแดด โดยที่เองไม่ต้องไปซื้อของแพงอะไรมากมายเลยค่ะ แล้วก็ทำง่ายร้านค้าก็ของ หาง่ายในร้านค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราอยู่เมืองนอกนะมันเราไม่ต้องไป หาอะไรที่มัน อะไรนะประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบางอย่างเนี่ย เองจะไปซื้อตังเองไปซื้อของแพงก็ไม่ไหวเพราะว่าโควิดมาน่ะเอ้าตังก็ไม่ค่อยจะมีถูกไหมคะพี่น้อง โอ้ยหายากเดี๋ยวนี้ตั้งหายากไม่ได้ว่าเด้ออะไรที่ทำเองได้ทำเด้อพี่น้องเด้อ ทาไปทา Cream ทานวดมีเวลาอยู่บ้านก็ทำพี่น้องคนเราสดใสนะผู้ชายก็มา หนุ่มๆหล่อๆก็มา เขาก็ชอบเองนั่นเองแล้วก็มีตลกขบขันไปมั่งอะไรอย่างงี้นะค่ะอย่าไปเครียดกับมัน แต่ก่อนเคยเครียดคือกันนะแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีทำ แนะนำเพื่อนแนะนำให้ทำ YouTube นะทำไปทำมาเห็นคนอื่นเขาทำเอ้าฉันทำเบิ่งว่ะเอ้ามันไม่ได้เสียหลายได้พี่น้องถูกไหม เพราะว่าเองอะไรเองจะต้องมา ไม่ได้ไป เองก็ทำแหวกแนวของเองในสไตล์ของเองอย่างฉันคนนางรองนี่นะคนนางรองก็พูดภาษากระเทินกระเทินเนาะฉันจะพูดฉันก็สไตล์ของฉันฉันจะทำ YouTube สไตล์นี้ นะคะโอเคเนี่ยน้ำร้อนแล้วค่ะคุณเดี๋ยวนะคะ คุณพี่น้องเอ้ยฉันก็ไปเอาน้ำร้อนมาใส่นี่ก่อนเด้อนี่ค่ะ จ้ะน้ำร้อนๆใส่นี่เข้าไปนะคะใส่ร้อนโอ้เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะคุณ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อไม่เห็นแล้วมั้งนะ ก็เอาน้ำร้อนใส่ไอ้นี่ใช่ไหมคะนี่ค่ะนี่ค่ะใส่ไอ้นี่ไว้ นะคะคุณโอ้เดี๋ยวจะพยายามอยากให้เห็นนะได้เห็นไหมเนี่ย ให้เห็นวิธีทำมาค่ะคุณ เดี๋ยวก่อนนะช่างตั้งกล้องให้มันนั่นนิดหนึ่งก่อนค่ะ อันนี้มันอาจจะสูงไปก็ได้พี่น้อง ฉันเอาไว้นี่ใส่ก่อน พี่น้องเอ้ยคุยบันเองนี่แหละสนุกดีจะไปคุยอะไรภาษาไอ้นะนี่จ้ะโอ้เห็นแล้วนี่โอ้ยโทษทีค่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วถูกไหมคะเนี่ยเห็นแล้ว เสร็จแล้วเองก็เอาไว้นี่นะคะพี่น้อง คุณพี่น้อง นี่นะน้ำมันมะพร้าววันนี้จะทำไม่มากนะคะทำแค่นิดเดียวค่ะเพราะว่ามันจะได้ร้อนเร็วๆจะได้วิธีทำร้อนเร็วๆนะคะ2 ช้อนก็พอ2 ช้อน เสร็จแล้วพี่น้องใส่ในนี่เด้อในที่ว่ามันร้อนเนี่ยนะคะ แล้วเองก็ละลายคนไปคนไปเรื่อยๆเองก็ เนี่ยทำเขาเรียกอะไรนะเนี่ย มันจะดังนิดหนึ่งนะคะคุณ พูดถึงปั่นเองนะก็ไม่มีพูดคุณพูดขึ้นอะไรดอกแต่ว่า ก็ให้มันคือจักนิดหนึ่งเนาะคุยไปก็พูดจะได้มีกำลังใจกัน พี่น้องเอ้ยคุณพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกกันนี่แหละสรรหาเองทำเองอะไรทุกอย่างอยู่ว่างๆก็ต้องมาทำถูกไหม อยู่ว่างๆก็หัดทำนู่นทำนี่ นะคุณก็คนไปเรื่อยๆไปเรื่อยคุณพี่น้องเอ้ยคนไปเรื่อยๆเด้อคนไปจนมันเป็นละลายนะ ละลายให้มันเป็นน้ำใสๆเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ใกล้แล้วเห็นไหมคะคุณเดี๋ยวก่อนเด้อ เนี่ยเดี๋ยวก่อนเด้อถ้าใสเราจะให้เห็นเด้อค่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูวิธีคนนี่ไงคะ คนไปเรื่อยๆจนใสอย่างนี้ค่ะ แล้วน้ำมันจะใสแจ๋วนะเห็นไหมมันมีความชุ่มชื่นของมันเด่นเลยนะน้ำมะพร้าวดีที่สุดเลย ไม่ว่ายี่ห้ออะไรสกัดเย็นนะคะแต่ขอให้เป็นสกัดเย็นนะคะ แต่ฉันนะไม่เลือกดอกเพราะว่าฉันใช้อะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นน้ำมันเพราะว่าอันนี้เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นอะไรนะเขาเรียก organic virgin coconut oil อันนี้นะคะ ฉันใช้นี่ฉันชอบใช้นี่เพราะว่ามันแพงนิดนึงแต่ว่ามันก็โอเคค่ะ เสร็จแล้วพี่น้องฉันใส่แค่2ช้อนด้วยค่ะ2ช้อน2ช้อน ละลายน้ำร้อนเห็นไหมคะคุณพี่น้องเนี่ยเอามันจนใสเจ๋วอย่างนี้เลยนะคะใสเจ๋วอย่างนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ เสร็จแล้ว อันนี้สูตร2ต่อ2เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็นี่ฉันซื้อมาใหม่เมื่อวานนี่โอ้ยนี่วาสลีน เนี่ยเหมาะพี่น้องเหมาะ เหมาะดีจัง สวยงามตามท้องเรื่องไม่แพงด้วยค่ะซื้อตามร้านแขกร้านใดมีหมดพี่น้อง นี่ฉันจะเอาอีกเด้อฉันเอาอีก2ช้อนชานะคะพี่น้อง นี่ใส่เข้าไป2ช้อนชาค่ะนี่เห็นไหม ใส่2ช้อนชาค่ะพี่น้องแล้วคนไปอีกคนไปอีกจ้ะคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันด้วยค่ะ นี่เห็นไหม มันทางวาสลีนทางไอ้นี่นะไอ้น้ำมะพร้าวนะมันจะมีความชุ่มชื่นของมันไปในตัวเนาะพี่น้องเนาะ เองก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายเนี่ยแค่นี้แหละเนี่ยจะไป ซื้ออะไรของแพงๆถ้าใครมีตังค์ก็ซื้อเด้อฉันไม่ได้ว่าเด้อทำตามทำอะไรกันเด้อแต่อยากให้พี่น้องทำตามดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่น้องเออทำทาอันนี้เร็วนะประมาณ2อาทิตย์ แต่ทำเช้าวันเช้าเช้าก็ค่ำเด้อพี่น้องเด้อ ทำเช้าก็ค่ำ ทำเช้าก่อนนอนทาก่อนนอนทาขยันนะคนเราบางคนนะทำไปแล้วก็ไม่ค่อยอะไรนะ ไม่ค่อยขยันทาดอก เสร็จแล้วก็โอ๊ยครีมเขาคนนั้นครีมเขาคนนี้ไม่ดีว่ะนะว่านะโทษครีมอีกครั้งไม่ดีโทษปีโทษกองแต่เองไม่ว่ากันใครอยากโทษโทษไป ใช่ไหม พี่น้องถ้าเกิดมันแบบว่ามันไม่พอสมมุติว่ามันจะออกมาสีขาวขุ่นๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ฉันว่า2ช้อนคงจะไม่พอดอกนี่สูตรอันนี้ โอ้พออยู่พออยู่นี่ฉันว่าฉันใส่อันนี้ไปอีกอันหนึ่งนิดหนึ่งใส่ไปอีกไอ้วาสลีน ใส่อีกช้อนหนึ่งดีกว่าเพราะว่า มันจะได้ เพราะว่าดูแล้วมันจะต้องสีขุ่นๆพี่น้อง นี่นะเอาเป็นอันว่าแล้วกันเอาเป็นว่าสูตรนี่นะคะใช้น้ำมะพร้าว2ช้อนชา กับไอ้วาสลีน2ช้อนชานะพี่น้องนะเต็มเต็มเด้อ เต็มล้นๆนะแบบเข้าใจไหมเต็มล้นแบบบันเองนะบันเองพูดกันนะ เห็นไหมเห็นไหมคนไปเรื่อยๆพี่น้องคน คนนะมันจะสีออกมาขุ่นๆเดี๋ยวฉันจะให้ดูเด้อเวลาให้มันเสร็จก่อนเนี่ยฉันก็คนไปเรื่อยแต่ฉันเอาออกจากน้ำร้อนไม่ค่อยได้ไงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนะเดี๋ยวมันจะมันละลายเพราะมันจะได้นะ มันต้องอยู่ในน้ำร้อนตลอดเวลาค่ะคุณเนาะพี่น้อง นี่เห็นไหมเริ่มละลายหมดอย่างแล้วนี่ เริ่มละลายแล้วเริ่มละลาย ไม่นานดอกทำอะไรก็ทำอะไรเสร็จก็มาทำอันนี้ลองใช่ลองนู่นลองนี่ลองเรื่อยเฉยไปพี่น้อง เห็นไหม ลองทำเสร็จแล้วมันก็ พี่น้องสูตรอันนี้ที่ฉันให้พี่น้องนี่นะ สูตรใครสูตรมันก็ยังว่าเลยเนาะสูตรพี่น้องอันนี้นะเสร็จเรามาคราวหน้าจะว่าสอนที่บอกวิธีใส่ว่า รวมกับอะไรที่แบบนาเราปังใส่เจลลุกเช้าลุกขึ้นเช้าขึ้นมาทำด้วย2สิ่งแค่2สิ่งทำไม่นี่เซ็ตนะครีมตัวนี้เซ็ตแล้วมีอีกอย่างหนึ่งอีกเดี๋ยววันหลังจะมาทำให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อนี่ ออกมาเป็นสีนี่แล้วเด้อพี่น้องนี่ นี่แต่อยากให้มันละลายนิดหนึ่งนี่สีออกมามันจะขุ่นๆเด้อพี่น้อง นี่คุณพี่น้อง คุณพี่น้องเห็นไหมคะสีมาขุ่นๆจ้ะ สีมาขุ่นๆนี่เดี๋ยวให้มันละลายให้เข้ากันกรึบก่อนเข้าใจเข้ากันกรึบไหมคะ เข้ากันกรึบภาษาบ้านฉันนะ คนเข้าไปคนเข้าไปคนไปคนมาคนนู่นคนนี่คนอ้าวคนจนให้มันนะ เสร็จแล้วพี่น้องนี่เห็นไหมมันจะเป็นสีนี่ สีออกขาวขาวนัวนัวขุ่นๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไงเดี๋ยวก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูจ้ะ ถ้าฉันเอาออกจากไอ้นี่นะมันจะมองไม่เห็นพี่น้องเดี๋ยวฉันจะเอากล่องมาให้ดู กล่องมาให้ดูเด้อจ้ะเนี่ยคนเข้าไปพี่น้อง ไหนถึงไหมคะนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ เนี่ยคนเข้าไปคนคนคน เห็นไหมสีขุ่นๆเห็นไหมพี่น้องขุ่นเห็นไหม ขุ่นเห็นไหมคะนี่ขุ่น ขุ่นขุ่นขุ่นนี่เห็นไหมพี่น้องนี่เห็นไหม ขุ่นค่ะนี่ขุ่น สีนี่เห็นไหม นี่ เป็นสีนี้นะคะ เป็นสีนี้เด้อพี่น้องเด้อคุณพี่น้องเด้อนี่นะ เสร็จแล้วเอาเดี๋ยวนะจ๊ะเอาจะต้องตั้งกล้องไหม เสร็จแล้วพี่น้องสีนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะเอาให้มันเย็น ต่อไปก็ไม่มีอะไรมากเลยให้มันเย็นค่ะ ให้มันเย็นเนี่ยทำให้มันเย็นเย็นคนๆไปพี่น้องเห็นไหมสีขุ่นสวยนี่เห็นไหม ขุ่นนาแตะนาต้องมันจะออกเป็น Cream เป็นอย่าลืมเด้อสองน้ำมะพร้าว2ช้อนชาค่ะ แล้วก็ ไอ้วาสลีนอีก3ช้อนชาค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ฉันบอกอาจจะนั่นไปพอมันดูแล้วเพราะว่าฉันทำ บางที่ฉันก็ทำน้อยบางที่ฉันก็ทำมากเนาะมันก็เลยว่ามันเป็นกันนี่พี่น้องเห็นไหม มันจะขุ่นขุ่นเป็น Cream กลายเป็น Cream ให้นั่นเลยพี่น้องเดี๋ยวโทษทีค่ะ เนี่ย พอมันเย็นจักนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อปล่อยให้มันเย็นทีนี้ เย็น เห็นไหมพี่น้องสี นี่แหละ เป็นสีนี่ เสร็จแล้วให้มันเย็นจักพักหนึ่งมันก็จะนะ มันก็จะใครเขาเรียกอะไรนะ วิโทษทีค่ะเดี๋ยวกลับมา แล้วมันก็จะสีขุ่นๆพี่น้องสีออกมาขุ่นๆแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นจักพักหนึ่งก่อนให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวจะให้ดู เองก็ ถ้าเกิดอยากเย็นเร็วนะคะพี่น้องฉันรู้สูตรแล้วที่นี่ฉันก็เอาน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นเด้อพี่น้องเด้อเย็นจากก๊อกเองนี่แหละ เย็นจากก๊อกเองนี่แหละพี่น้อง นี่นะเอาเย็นเจี๊ยบเลยเด้อ เห็นไหมเย็นโทษทีนะคะเสียงดังนิดนึงพี่น้องคุณพี่น้อง มือใหม่เนาะเองก็ทำไปเรื่อยเฉยแหละ แล้วก็เอานี่มาใส่อีกเหมือนเดิมสไตล์เดิม จะได้เย็นเร็วๆจะได้พี่น้องจะได้เห็นว่ามันจะเป็นออกมาแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ คนเหมือนเดิมคนไปคนมาคน คนคนอยู่นั่นแหละ คนจริงๆไอ้ Cream นี่นะคนจริงแต่มันไม่นานใช้เวลาไม่นานพี่น้องคุณพี่น้องเอ้ยใช้เวลาไม่นานหรอก พอเองทำไว้อย่างนี้นะสักกระปุกหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้ากระปุกหนึ่งใช้ได้ตรงไหนตรง2-3 เดือนเนี่ย ถูกไหมกระปุกหนึ่งนะให้เต็มกระปุกนี่นะเต็มกระปุกนี่นะได้ประมาณ2-3 เดือน ทำทีหนึ่งฉันทำทีหนึ่งฉันก็ทำอย่างนี้แหละทำใส่กระปุกนี่มันหมดแล้วนี่เกลี้ยงน้องแล้ว กระปุกนี่ก็ไม่ต้องไปหาซื้อมาให้เสียเวลาไปซื้อของแพงไม่ต้องของที่ใช้แล้วค่ะคุณของที่ใช้แล้วก็เอามา เนี่ยเอามาทำ นี่พี่น้องออกมาสีขุ่นเมาะนี่เห็นไหมเมาะโอ้นี่เห็นไหมงามด้วยเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ เย็นก่อนให้มันเย็นก่อน นี่ค่ะ ออกมาเป็นเหลวๆอย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวก่อนเด้อ นี่ พี่น้องเคยเห็นที่แบบว่ามันเหมือนแป้งไหมแป้งที่เองละลายน่ะเวลามันจะออกมาเป็นประมาณนี้เด้อค่ะเนี่ย พี่น้องนี่เนี่ยเหมือนแป้งละลายเลยไหมคะคุณพี่น้อง เหมือนเองละลายแป้งน่ะที่ใส่กับน้ำที่อะไรเนี่ยนะคะมันจะออกมาสีอย่างเงี้ยเนี่ย สีนี่จ้ะ นี่อันนี้เย็นแล้วเด้อเอาสูตรแบบว่าเองไม่ปล่อยให้มันอะไรนะเย็นเองอันนี้เองเอามา ฉันเอามาไอ้นั่นน้ำร้อน โอ้ยน้ำเย็นค่ะน้ำเย็นเห็นไหมพี่น้องสวย เห็นไหมคุณสวยเห็นไหมโอ้ยงามจริง นี่ เสร็จแล้วพี่น้อง คุณพี่น้องเอ๋ย มันเย็นแล้วใช่ไหมเองก็เอามาใส่กระปุกเอามาใส่กระปุกแต่ฉันยังไม่อยากให้ใส่กระปุกฉันจะลองทาให้พี่น้องดูว่า เนี่ยเห็นไหมมันนุ่มไม่รู้มันจะบอกจะพูดว่าคำไหนว่ามันชุ่มแค่ไหนพี่น้องดูเด้อ ไหนเห็นไหม เนี่ยทาเข้าไปทาเข้าไปพี่น้องเนี่ยทาขอบตาทาเข้าไปค่ะทาเด้อทาเด้อนี่ไง อย่าทาแรงเด้อเดี๋ยวจกตาตัวเองอีกพี่น้องเอ้ยเอ้ยแก่เท่าด้วยยิ่งมองไม่เห็นดาอ่ะนั่น ทาเบาๆพี่น้องนวดนะคะพี่น้อง พี่น้องนวดทุกเช้านวดทุกเช้าเด้อนวดทุกเช้า ทุกเช้าก็ก่อนนอนพี่น้องรู้ไหมสูตรนี่นะ เมื่อก่อนนะที่ฉันทำให้ครั้งที่แล้วที่ว่า Cream ตอนเช้าแล้วนะ แต่อันนี้เด้ออันนี้นะถ้าพี่น้องล้างหน้าเซ็ตทุกเช้านะคะ พี่น้องเอา Cream ตัวนี้แหละ มันนวด นวด นวดเหมือนเดิมนวดประมาณ3 ครั้งนวดครั้งแรกชุ่มหน่อยช่างมันนวดเข้าไปนวดจนกระทั่งมันแห้งนะคะพี่น้องเสร็จแล้วคุณพี่น้อง นวดทั้งหมดทุกครั้งก็ช่างจะต้องนวด Cream ถึง3 ครั้งพี่น้องเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้ชุ่มฉ่ำจะได้ชุ่มตามคอตามอะไรทำให้หมดนะคะ ก็บอกเราเด้ออย่าไปนวดแรงหลายหนาเองมันนายิ่งคนเฒ่าได้ยิ่งอ่อนนั่นนะแกเอ้ย นวดไปนวดมาจกตาแหละยังบอกนี่แหละโอ้อย่าไปนวดนั่นนวดเบาๆค่ะแล้วพี่น้องเนาะพอเซ็ตแล้วได้ Cream ตัวนี้นะคะคุณพี่น้องนี่เห็นไหมคุณ เห็นไหมแค่นี้เองมันไม่ได้ว่ายากเย็นอะไรเลยเสร็จแล้วคุณก็เอามาใส่นี่เด้อฉันจะเอามาใส่นี่ ใส่กระปุกทิ้งไว้นี่เห็นไหม ฉันได้แล้ววันนี้ เห็นไหมนี่ฉันก็ได้ตั้งหลายวันเห็นไหม ใส่กระปุกไว้ ได้ใช้สบายพี่น้อง เห็นไหม เซตที่เหลือนี่นะไม่ได้ว่าเด้อพี่น้อง ที่เหลือตามมือเนี่ยนะรู้ไหมใส่อะไรทาตามไหมเนี่ย ใสเจียวนี่เห็นไหมใสเจียวพี่น้องลองเด้อโดยโทษทีนะวันนี้เป็นอะไรกันก่อนเด้อ เนี่ยพี่น้อง ลองทำตะไอ้นั่นเด้อเนี่ยไอ้ตามที่เหลือเนี่ยอย่าไปเอาทิ้งมันอย่าไปทิ้งมันนี่ทาตามนี่ ทาตามนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ใสนี่ผิวนี่นะนี่เห็นไหมชุ่มชุ่มพี่น้อง ทั้งจริงก็ทำได้หมดทั้งตัวขาคนไหนที่แตกแยกระแหงน่ะพี่เข้าใจไหมคะแตกแยกระแหงแตกแยกระแหงที่เป็นเสียงขาวๆน่ะเหมือนกับเองไปไรไปหน้าที่ว่าไอ้ตามขี้โคลนก็แตกๆนั่นแหละพี่น้องใช้ตัวนี้อยู่มัดใครมีลูกผิวแห้งผิวอะไรได้หมดค่ะพี่น้อง ได้หมดมันเป็นแบบว่าของที่หาง่ายเห็นไหมฉันใส่นี่ทิ้งไว้ ฉันก็ไว้ใช้เลยนี่เห็นไหม ผิวแห้งผิวอะไรก็ช่าง คุณจะไปออกแดดก่อนพี่น้องจะไปออกแดดก่อนคุณพี่น้องจะไปออกทาตัวนี้ก่อนแล้วทาเซรั่มแล้วก็ทา Cream นีเวียแล้วก็ทา Cream กันแดดสุดท้ายพี่น้องเห็นไหม อยู่ทั้งวันบอกได้เลยสูตรยายเพ็ญนี่นะปังสูตรยายเพ็ญนางรองเนี่ยปังปังปังไม่ต้องไปใช้นานมากไม่ต้องไปใช้ของแพงเลยค่ะ จริงๆเด้อจะบอกไว้ให้แต่ว่าวันนี้น่ะ จะบอกวิธีทำแค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องเสร็จแล้ว พี่น้องลองเอาไปใช้แต่พี่น้องคนไหนกติมาได้ตลอดค่ะรับชมได้หมดค่ะฉันน่ะฉัน รับได้หมดพี่น้องฉันเกแล้วฉันเฒ่าแล้วแต่ฉันมากันนี่นะฉันก็ อยากให้พี่น้องได้ว่าสวยงามสดชื่นเองมัน50กว่าๆเข้าใจไหมกว่าๆบ้านฉันนะ50กว่าๆริ้วรอยจะได้ไม่มีพี่น้องรู้นะคะ อ้าวอย่าลืมเด้อค่ะไปลองทำดูเด้อค่ะสูตรใครสูตรมันอยากติชมอะไรก็เชิญมาเลยค่ะรับได้หมดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะโอ้ยนี่ไงเห็นไหม หนาชุ่มชื่นเลยจีออกไปข้างนอกจักนิดหนึ่งนะคะไปหาชมหนุ่มชมโลคนเฒ่าด้วยกันนะคะขอบคุณนะคะพี่น้องที่รับชมติชมอะไรด้วยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ อีกครั้งหน้านะคะว่าจะทำยังไงจ้าจ้าสวัสดีจ้า